相手にならないか。
สวัสดีครับฮัลโหลโมชิโมชิกลับมาพบกับผมเบียร์ To Friend อีกครั้งนะครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสุ่มสกิน นาครอท Dimension breaker นะฮะ ซึ่งจะเป็นสกินอนิเมะตัวที่ 3 นะครับ ในซีรีส์ Dimension Breaker นี่เอง แล้วก็มีดราม่าเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เกิดจากการบั๊กของตัวเกมทำให้สามารถเข้าไปซื้อสกินนี้ได้ในราคา 175 คูปองนะฮะ หรือถ้าบางคนมีบัตรส่วนลดก็จะเหลือแค่ 75 คูปองเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายแล้วก็โดนดึงคืนไปนะฮะ ถือเป็นความผิดพลาดที่สร้างดราม่าได้พอสมควรเลย ผมจะเริ่มสุ่มสกินนะครับ โดยเริ่มจากคูปองที่มีนะครับ 5,942 คูปองนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะใช้คูปองไปสักเท่าไหร่กันนะฮะ ดูว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะฮะ เอาละครับ ทะลุมิติไปเลยฮะ นี่ มาอยู่หน้าการสุ่มเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมมีบัตรเล่นฟรีอยู่ 6 ครั้งนะครับ ซึ่งจะได้มาจากการเข้าไปทำอีเวนต์ของ นาครอส นะครับ จะคล้ายๆของสกินของ ROV ตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งก็น่าจะหมดเวลาไปแล้วนะฮะ กว่าจะถึงวันที่ปล่อยสกิน นาครอส ถ้าทำอีเวนต์นั้นสำเร็จนะครับ จะได้บัตรสุ่มฟรีมา 3 ชิ้น จากนั้นผมก็จะได้อีก 3 ชิ้นนะครับ จากการเติมคูปองเข้าไปนะครับ ในอีเวนต์นี้นั่นเอง เติมคูปองรับไอเทมฟรี ก็จะมีทั้งหมด 6 ชิ้น เรามาดูกติกาก่อนนะฮะ วิธีการเล่นนะฮะ ก็คือผู้เล่นสามารถเช็คของรางวัลในแต่ละอันดับได้นะฮะ เดี๋ยวก็ยังอ่านไม่ทัน สามารถเช็ครางวัลในแต่ละอันดับได้นะครับ โดยกดที่โซนจัดอันดับด้านข้าง ผู้เล่นจะได้รับสกิน นาครอส เมื่อได้อันดับที่ 1 จากการแข่งรถนะฮะ ผู้เล่นสามารถได้อุปกรณ์แต่งรถจากการสุ่ม เมื่อสะสมอุปกรณ์แต่งรถครบนะฮะ จะการันตีสกิน นาครอส ไปเลยนะฮะ ยิ่งได้ชิ้นส่วนเยอะก็จะมีโอกาสได้รางวัลง่ายขึ้นนั่นเอง อีเวนต์นี้ที่ผมบอกนะครับว่าจะได้เล่นฟรี 3 ครั้ง ผู้เล่นจะได้รับส่วนลดในการเล่นครั้งแรกเพียงครั้งเดียว เหมือนกับทุกสกินนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเล่น 1 ครั้งหรือ 10 ครั้งนะฮะ จะมีการลดราคาคูปองให้ในครั้งแรกนั่นเอง ช่วงเวลานาทีทองราคาสุ่มลดลง 50% นะครับ ผู้เล่นจะได้รับเหรียญรางวัลจากการสุ่ม โดยเหรียญรางวัลสามารถนำมาแลกเป็นสิทธิ์การเล่นฟรี อ๋อ เหรียญรางวัลพวกนี้จะมาแลกการเล่นฟรีได้นะฮะ เรามาดูกติกากันบ้างนะครับ อันดับที่ 1 ก็คือสกิน นาครอส นะฮะ Dimension Breaker เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะ ครอบครองล้อหน้านะครับ รับ buff 1.3 เท่า ครอบครองเชื้อเพลิงรับ buff 1.4 เท่านะฮะ ครอบครองกระจกหน้ารถรับ buff 1.4 เอ๊ะ เดี๋ยว กระจกหน้านี่มันทำให้รถแรงขึ้นเหรอฮะ พูดเป็นเล่นไปนะ กระจกหน้ารถนี่สำคัญกว่าล้อหน้าอีกแล้วฮะเนี่ย 1.3 1.4 ครอบครองลมยางไนโตรเจน 1.5 เท่านะฮะ ลมยางไนโตรเจนนี่ทำให้รถแรงขึ้นเหรอฮะ ถ้าเป็นไนตรัสอะไรก็ว่าไปอย่างนะฮะ ครอบครองเครื่องยนต์นะครับ รับ buff 1.6 เท่า ครอบครองล้อหลังนะฮะ รับ buff 1.6 โดยล้อหลังจะได้จากการแข่งเท่านั้น ไม่สามารถแลกได้จากหน้าเหรียญรางวัล โอเค เอาละครับ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ 6 ครั้งแรก ครั้งที่ 1 นะครับ ไป อันดับ 167 โอเค อ๋อ มันมีการเล่นฟรี 1 ครั้งด้วยนะครับ ซึ่งผมจะไม่เสียไอ้ตั๋วเนี่ย บัตรเนี่ย บัตรเล่นฟรีเนี่ย มันจะยังไม่เสียนะครับ อ๋อ 24 ชั่วโมงจะได้สิทธิ์เล่นฟรี 1 ครั้งนะฮะ โอเค ไปก่อน ไปต่อ คือมันจะมีหน้าแอนิเมชันอันนี้ตลอดทุกครั้งที่เล่นเลยเหรอเนี่ย 164 นะครับ แล้วเป็นไงต่อ ดูความคืบหน้าได้จากตรงไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้ คุณมี 2 เหรียญรางวัล 2 เหรียญรางวัลเหรอ โอเค อันนี้เล่นฟรี 10 ครั้ง ใช้ 250 เหรียญแลกได้นะฮะ อ๋อ เราจะเอาเหรียญที่มีนะครับ มาแลกเป็นพวกเครื่องยนต์นะฮะ ลมยางกระจกหน้ารถเชื้อเพลิง ไปต่อครับ จากการเล่นฟรีทั้งหมดนะฮะ ผมได้มา 20 เหรียญรางวัลนะครับ ซึ่งผมจะแลกเป็นอะไรก็ได้ สิ่งที่จะทำให้เราได้โอกาสมากที่สุดอาจจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์ แต่เดี๋ยวดูล้อหน้าก่อนนะครับว่าจะได้บัฟเท่าไหร่ ล้อหน้าได้รับบัฟ 1.3 เท่านะฮะ โอเค ผมลองแต่งซะหน่อยครับ ถ้ามีล้อหน้าเราอาจจะดีขึ้นก็ได้ เท่ากับบวกบัฟ 1.3 เท่านะฮะ นี่โอกาสชนะคูณ 130% อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วฮะ ที่จะเสียคูปองนะครับ โอเค ไปแล้วครับ ครั้งแรกกับการเสียคูปองนะฮะ ไปเลยฮะ ไปแล้วฮะ ครั้งที่1นะครับ อันดับ 5 นะฮะ มาครั้งที่2นะฮะ 290 คูปอง โอเค ครั้งที่3นะครับ วิโอ้ยนาทีทองขึ้นมาแล้วฮะ อ๋อ ได้10ครั้ง ได้10ครั้งก็คือผมกดตรง 290 คูปองเนี่ย เท่ากับ10ครั้งไปแล้วนะฮะ สุ่มคูปองรอบที่3ไปแล้ว รอบที่4นะฮะ 290 คูปองไป ครั้งที่5นะครับ ครั้งที่5ผมได้เชื้อเพลิงนะครับ เป็นอุปกรณ์แต่งรถเพิ่มเข้ามานะฮะ ตอนนี้ผมมี 253 เหรียญนะฮะ ผมเอาไปเพิ่มอย่างอื่นด้วยดีกว่า เราจะได้มีโอกาส ผมแลกเป็นลมยางแล้วกันนะฮะ เพิ่มบัฟ ตอนนี้ buff ผมมาเพิ่มมาเป็นโอกาสชนะ 263 นะฮะ สุ่มครั้งที่ 5 ไปแล้ว สุ่มครั้งที่ 6 ครับ ครั้งที่ 7 ครับ ครั้งที่ 8 ครับ นาทีทองขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แต่เหลือ 145 คูปอง ครั้งที่ 9 กับ 145 คูปองนะครับ ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 10 ก็ได้แต่เหรียญนะฮะ ตอนนี้มี 287 เหรียญนะฮะ เอาไปแลกอะไรได้เอ่ย เอาไปแลกกระจกหน้าดีกว่า เพิ่ม buff นะฮะ แลกกระจกหน้า โอเค ได้กระจกหน้ามาแล้วครับ เพิ่ม buff เป็น 369% นะครับ เล่นต่อครั้งที่ 11 นะฮะ อันดับ 2 เลยนะฮะ ได้ skin เรียวมะมานะครับ โอเค ครั้งที่ 12 นะครับ ครั้งที่ 13 ครับ ครั้งที่ 14 นะครับ ได้แต่เหรียญเช่นกันนะฮะ นาทีทองขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ในครั้งที่ 15 ครั้งที่ 15 ครับ ครั้งที่ 16 นะครับ ครั้งที่ 17 ครับ ครั้งที่ 17 นะครับ ผมมี 518 เหรียญ แล้วผมจะเอาไปแลกเครื่องยนต์นะครับ เพื่อเพิ่ม buff เป็นโอกาสชนะ 571% นะฮะ นี่มันเกิน100มันยังไม่ชนะอีกเหรอเนี่ย ครั้งที่ 18 ครับ ต่อครั้งที่ 19 เลยครับ ครั้งที่ 10 20 ครั้งไปแล้วนะฮะ ครั้งที่ 21 ได้นาทีทองอีกแล้วนะครับ 21 21 ก็ยังไม่ได้นะครับ ครั้งที่ 22 ครั้งที่ 22 ผมได้นาครอสมาแล้วนะครับ ครั้งที่ 22 นะฮะ โอเค หลังจากได้ skin มาแล้วเราก็จะไปดูกันว่า เราเสียคูปองไปเท่าไหร่กันนะฮะ สุ่มไป 22 ครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมขอรับ skin ก่อนนะครับ กลัวมันหาย นี่ สวยงามครับ สวยงาม โอเค ได้มาแล้วนะฮะ พร้อมกรอบ พร้อมรูป เหลือ ตอนนี้ผมเหลือ 163 คูปองนะฮะ จะมาดูกันว่าเราเสียคูปองไปเท่าไหร่กันนะฮะ ขอคำนวณแป๊บนะ ตอนแรกผมมี 5,942 ใช่ไหม ตอนนี้มันเหลือ 163 นะฮะ ผมเสียไป 5,779 คูปองนะฮะ 5,779 คูปอง เอาเรื่องอยู่นะฮะ ถ้าใครโชคดีผมก็บอกผมด้วยแล้วกันนะฮะ ผมจะยินดีด้วยแล้วกัน ผมอยากแสดงความดีใจกับทุกคนที่ได้ skin นี้ถูกกับผมนะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะ อ๋อ งั้นเดี๋ยวไป ถ้าช่วงท้ายไปโชว์ skin กันหน่อยนะฮะว่า มันจะสวยขนาดไหน นะ ยุคลุงตู่ซะด้วยนะฮะ <laughs> skin ก็ ยังครึ่งหมื่นเลยนะฮะ แต่ไม่โกรธกันครับอยากได้เอง เรามาสวมใส่แล้วทดลองกันเลยนะฮะ เรามาอยู่ในการทดลองกันนะฮะเราจะมาดูว่า skin นี้มีแอนิเมชันอะไรบ้างนะฮะ มันสวยงามจริงหรือเปล่านะฮะดูจาก skill หนึ่งกันก่อนนะฮะ พุ่งไป ปึ๊บ พุ่งกลับสิ ขออีกรอบขออีกรอบ พุ่งไปนะฮะพุ่งกลับ จะประมาณนี้ พุ่งไปพุ่งไป จะประมาณนี้นะฮะ จะประมาณนี้นะครับ skill หนึ่ง มีพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยฮะ มีพูด Japan ใส่เราด้วยฮะ พุ่งไปฟัน
アレス。
โอ้หยุดก่อนหยุดก่อนพุ่งกลับสิ เช่นกัน จะมีการเรียก summoner ขึ้นมาด้านหลังด้วยนะ กด skill 2เหมือนใช้ stand ไงไม่รู้นะฮะ
アレス、みんなやっちまえ。余裕だ。
ระยะเวลา ulti นาคอสมันสั้นลงหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจนะฮะ
アレス、みんなやっちまえ。
หรือผมคิดไปเอง โอเค ดูท่าวาร์ปกันบ้างนะฮะท่าวาร์ปก็จะเป็นยังไง
アレス、行くぞ。
อ๋อ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
ตอนออกจากป้อมจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะฮะเฟี้ยวฟ้าว แล้วไม่มีเสียงรถหรอ
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
หรือเป็นแบบ รถไฟฟ้า มันจะพิเศษตรงนี้แหละฮะก็คือตัว buff นั่นเอง ตัวโกเลมเรานั่นเอง มันจะเป็นแบบ รูปแบบใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเห็นเขาจะหมั่นไส้เราหรือเปล่านะครับแล้วก็มาแย่งเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
話。
เรามาดู buff
アレス。
แดงกันบ้างนะฮะ ถ้ามันไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คนอื่นก็จะแบบว่า
このエリアは俺が引き継ぐ。
คงจะอยากฆ่ามันแหละฮะ เชื่อผมเถอะ
余裕だ。
เพราะถ้าเล่นสกินนี้ก็ต้องควรจะระวัง buff ตัวเองไว้นะฮะ อาจจะโดนลัก จากฝั่งเดียวกันด้วยก็ได้นะฮะ
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付アレス、みんなやっちまえ。行け、アレス。
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับสกิน นาครอท Dimension breaker
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ
アレス。
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะฮะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย